คือการศึกษาทุกวันนี้ไม่ได้พยายามสอนให้จะให้คนเป็นคนดีแต่ว่าพยายามที่จะสอนให้คนเป็นคนเก่งฉะนั้นโรงเรียนก็ควรที่จะเริ่มปลูกฝัง คุณธรรมความดีเรื่องของการปลูกจิตสำนึกที่จะ ทำให้คน ที่อยู่ในระบบการศึกษาเด็กๆทุกวันนี้รู้จักกับคำว่าหน้าที่ของพลเมือง อยากให้การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยของประเทศเราไปในทิศทางเดียวกันในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ต่อเนื่องผมคิดว่าเด็กๆที่โตมาหรือคนที่อยู่ในระบบการศึกษาที่ผ่านการระบบการศึกษามาเนี่ย มีคุณภาพปราศจากการคอร์รัปชันแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต